สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเรียนแบบฝึกหัดนะครับ ที่เป็นหน้าของการไล่สเกลเนาะครับต่อจากสเกลที่แล้วนะครับโดยสเกลนี้นะครับจะเป็นสเกล D major นะครับซึ่ง root จะอยู่ที่สายที่5นะครับ root จะอยู่ที่สายที่5ครูตั๋วจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ ขยับมาจาก C เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว D ครับ นั่นเองนะครับเรามาตามโน้ตกันนิดนึงนะครับ ลักษณะการเล่นตัวแรกก็จะเป็นตัวขาวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับครูตั๋วขอ ตัดมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับทางเดินนิ้วของ D major เนาะ เอกสารตัวนี้นะครับครูตั๋วแจกเนาะไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้อาจจะบังกล้องนิดนึงนะครับเราจะเริ่มตัว D ตัว E ตัว F ตัว G ตัว A ตัว B ตัว C sharp นะครับแล้วก็ตัว D ตรงนี้นะครับ โดย octave แรกจะเป็นสีนี้เนาะสีแดงนะครับส่วน octave ที่2นะครับผมตัวจะให้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับเริ่มจากตัวนี้ตัวที่1นะครับตัว E ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5แล้วก็ตัวที่6นะครับตัวที่7แล้วก็สุดท้ายตัวที่8นะครับ1กับ8ก็คืออะไรครับ โน้ตตัว root นั่นเองนะครับหรือว่าโน้ตพื้นต้นของเขานะครับโน้ตตัวแรกของเขานะครับ ก็คือโน้ตตัวที่1นั่นเองนะครับเรามาฝึกไล่นะครับทางนิ้วกันอีกรอบหนึ่งนะครับเริ่มจากนี้นะสาย5นะครับ ช่อง7นะฮะ ช่อง5นะครับ D E F G A B C D ครูตั๋วขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับอาจจะ อันนี้นิดนึงเนาะ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นช่อง7นะช่อง7นะไม่ใช่ช่อง5นะครับอันนี้จะเป็นช่อง9นะครับอันนี้จะเป็นช่อง9ขออนุญาตแก้นิดนึงเนาะ ช่อง1ช่อง5นะครับ นะครับเวลาเล่นนะครับฝึกทีละ position ตำแหน่งก่อนนะครับตำแหน่งแรก8ตัวแรกนะครับ D E F G A B C แล้วก็ D ฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ ทั้งไปแล้วครับ นะครับ ไปเรื่อยๆ กับตัวนี้ครับ โดตัวนี้เลตัวนี้ พอได้ตำแหน่งนิ้วแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มอ่านโน้ตในบรรทัด5เส้นนะครับมาดูกัน ในบรรทัด5เส้นนะครับครูตั๋วจะให้อ่านโน้ตตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน เริ่มจากเป็นตัวขาวก่อนเนาะ สังเกตเนาะ ขอมาอีกรอบนะครับพร้อมแล้วป้าย นิ้ว2นะครับนิ้ว4นิ้ว1ฟาชาร์ป ซอน ลา ที โด เล มี ฟา sharp ซอ ลา ทีนิ้วหนึ่ง โด sharp เล และกลับนะครับ โด sharp ลา ซอ ฟา sharp นิ้วหนึ่ง มี เล เป็นนิ้วครับนิ้วสามไป ที ลานิ้วสี่ ซอนิ้วสอง ฟานิ้วหนึ่งฟา sharp นะครับตัวนี้ มีนิ้วสี่ แล้วก็เล เราไล่ fingering ครบแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวคุณจะให้ฝึกไล่เป็น ตัวดำนะครับตัวดำปึ๊บ ลักษณะนี้นะครับเรามาฟังกันเลยนะครับ ตัวดำนะ เล่นตัวละจังหวะนะครับ ฟา ซอ ลา ที โด เล่นเปลี่ยนนิ้วนะครับ มี ฟา ซอ ลา ที โด sharp เล ไล่กลับครับ โทษทีนะครับเลตรงนี้นะครับ เลเนาะคุณตัวขอ transpose note ขออนุญาต transpose note นิดนึงครับ เลสูงนะ อีกรอบนะครับ โทษที เลนะครับแป๊บหนึ่งนะ เลตรงนี้ใหม่นะครับ รอบนะครับ ซ้ำตัวโน้ต ที่ ต่อไปพอเราได้แล้วนะลักษณะที่เราเล่นเราได้แล้วเราก็ไปอีก pattern หนึ่งครับเป็นการเล่นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ชึบนะครับ เป็นตัวขาวผสมตัวดำนะครับ 2 3 4เลยครับ นะครับ ทีนี้พอได้แล้วนะครับ เราได้แล้วเราอาจจะตั้ง metronome ใหม่นะครับผู้ตัวบอกเสมอว่าเราสามารถฝึกนะครับกับ metronome ได้ทุกรูปแบบนะครับ สมมติเราฝึกตัวดำก่อนนะครับ นับจังหวะ ให้ตรงจังหวะนะครับ ตัวดำ ก็คือตัวละจังหวะหนึ่ง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4มือใหม่ให้พูดจังหวะมาเลยนะครับต่อไปเป็นขบเบ็ด1ชั้นนะครับ1และ2และ3และ4และจังหวะอย่างนี้นะ3ป้าย1และ2และ3และ4และ นะครับ นะครับหรือว่า นี้ก็ได้นะครับประโยชน์นะครับที่จะได้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็แบบฝึกลักษณะนี้นะครับหนึ่งก็คือการฝึกอ่านโน้ตได้ บรรทัด5เส้นนะครับ2 fingering นิ้วนะครับว่านิ้วไหนบนบรรทัด major รู้จักทางนิ้วรู้จักโน้ตนะครับในลักษณะตำแหน่งต่างๆต่อไปเราก็สามารถไปฝึกแล้วก็เอาโน้ตไปใช้งานได้นะครับในรูปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับลิงก์ทุกอย่างนะครับที่เป็นสื่อการสอนตรงนี้นะครับแบบฝึกหัดต่างๆเดี๋ยวครูตั๋วแจกนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน มาดูแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ไปปริ้นอ่านแล้วก็ไปปริ้นฝึกซ้อมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ สเกลถัดไปนะครับวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ